วันนี้เข้าสู่ช่วงเสียงของคนไม่เป็นข่าว อี พี ที่หนึ่ง ช่องว่างสังคมที่ไม่เป็นข่าวใหญ่ แต่มันยิ่งใหญ่ด้วยปัญหาอันมหาศาล ลุงศักดิ์จะเอามาเปิดเผยร่วมกันครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าเธอแค่ขอยืมแท็บเล็ต แต่สิ่งที่ขาดจริงๆคือความมั่นใจว่าพรุ่งนี้จะยังได้เรียนต่อหรือไม่ เพื่อนๆทุกคนครับ บางครั้งเรื่องที่สะเทือนใจในที่สุดในแต่ละวันอาจไม่ใช่ข่าวใหญ่ ไม่ใช่สงครามหรือดราม่าบนโซเชียล แต่มันคือคำขอเล็กๆสั้นๆจากใครสักคนที่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงช่องว่างอันมหาศาลในโลกใบนี้ ไม่กี่วันก่อน พอดีลุงเลื่อนอ่านโพสต์โพสต์หนึ่งในเพจของคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.รายจุด ที่หลายคนรู้จัก เขาเป็นคนทำงานด้านเด็กเยาวชนมานานผ่านมูลนิธิกระจกเงา ที่ดูแลเด็กไร้บ้าน เด็กที่หลุดจากระบบการศึกษา และอีกมากมายที่เป็นปัญหาของสังคม แม้กระทั่งไฟป่าอ้าวก็ยังไปช่วยกันนะครับกับพรรคประชาชนพรรคก้าวไกล จนเป็นเรื่องเป็นราวว่าทำงานเกินหน้ารัฐบาลไปหรือเปล่า เอาอันนี้เข้าเรื่องของเราเลยดีกว่า วันนั้นเขาโพสต์เรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปี เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โอดครวญ เธอแค่ส่งข้อความมาสั้นๆ ขอยืมแท็บเล็ตเครื่องหนึ่ง เท่านั้นเอง อ่านแล้ว ลุงศักดิ์รู้สึก เงียบแล้วก็อึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนี้ เพราะเพื่อนๆทุกคนรู้ไหมครับ ในวันที่เราทุกคนเนี่ยอยู่ในโลกดิจิตอลเปิดคลาสสอนออนไลน์ เรียนรู้ผ่าน Canvas Google Classroom Microsoft Teams ต่างๆ แต่เด็กคนนึงมันไม่ใช่แค่คนเดียวแล้วครับ อีกหลายพันหลายหมื่นคนกับเรียนแทบจะไม่ได้เลย เพราะมันมีมือถือเหมือนกันนะ แต่ว่ามือถือที่เธอมีมันเก่าเกินไป เธอขอ เธอขอยืมแท็บเล็ตไม่ใช่เพราะอยากได้ของใหม่ แต่เพราะอยากเรียนให้ทันเพื่อนเท่านั้นเอง อันนี้เป็นคำขอจากคนธรรมดาเข้าไปสู่เพจเพจหนึ่ง ซึ่งเขาสนใจเรื่องราวของประชาชน แล้วถ้าเกิดมีเพจแบบคุณสมบัติบุญงามอนงค์นี้อยู่เยอะๆ สังคมจะเป็นยังไง จะดีขึ้นหรือไม่ แล้วทำไมต้องมาขอยืม สวัสดิการของประเทศนี้ มันทำให้เด็กนักเรียนต่างๆนี้ขาดโอกาสเรียนได้ยังไง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของวันนี้ที่ลุงจะมาเล่าให้ฟัง เด็กหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี ตอนเธอเป็นนักเรียนปวชปีหนึ่งในสาขาอาหาร เธอตัดสินใจเรียนสายอาชีพเพราะไม่อยากให้ยายลำบาก เพราะเรื่องราวของเธอเนี่ยพ่อแม่แยกทางกันแม่ต้องไปทำงานอยู่ไต้หวันทำงานต่างประเทศ นึกว่าร่ำรวย จริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่เธอมีครอบครัวอยู่แล้วด้วย แต่เธอเนี่ยอยู่กับยาย ยายก็เรียกว่าแก่ เรียกว่า แก่เฒ่าทำมากินเองก็ยังไม่ได้ มีเบี้ยยังชีพของคนชราเท่านั้นที่จะยังชีพต่อไป ใช่ครับ เธอไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังเล็กๆ ตอนนี้เธออยู่กับยายที่ชรามากแล้ว และไม่มีรายได้เลย ได้แค่เบี้ยชราเท่านั้นเอง พอจบม สาม เธอตัดสินใจข้ามจังหวัดเพื่อมาเรียนต่อ หวังว่าการเรียนทำอาหารจะทำให้มีอาชีพมีทางรอดของชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นเพราะเรียนสายอาชีพ เธอหาหอพักเองค่าเช่าเดือนละพันกว่าบาทตอนแรกแม่ที่ทำงานอยู่ที่ไต้หวัน ยังส่งเงินมาให้ทันแต่เดือนหลังๆเดือนถัดมาแม่ก็ไม่มีเงินแล้วเพราะว่าต้องดูแลครอบครัวตัวเองที่อยู่ที่นู่นด้วย เด็กวัยสิบเจ็ดปีคนนี้ต้องเผชิญความจริงที่ว่า จะไม่มีที่นอนในคืนนี้ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าหอ สุดท้าย เธอต้องไปขออยู่กับเพื่อนอยู่ที่ห้องเล็กๆแคบๆที่ต้องแชร์กันหลายคน เพื่อแค่มีที่หลับตาแล้วตื่นมาได้ไปเรียนต่อ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมึงก็โชคดีกว่าเด็กต้องเยอะแยะแล้วบางคนเนี่ยเร่ร่อนไม่มีอาชีพด้วยซ้ำใช่ครับเธอโชคดีกว่าคนอื่นในบางคนแต่เธอก็โชคร้ายกว่าคนอื่นในหลายหลายหมื่นหลายหลายแสนคน แต่ปัญหามันไม่ได้จบอยู่แค่ที่พักนะครับ ทุกวันนี้ครูสั่งงานผ่านระบบออนไลน์มานักเรียนทุกคนก็พอได้รู้นะครับผู้ปกครองทุกคนก็ได้รู้ใช้แพลตฟอร์มชื่อ Canvas ซึ่งต้องโหลดผ่านแอปแต่โทรศัพท์ของเธอ โอ้โห ฟังดูแล้วก็น่าตกใจนะเธอมี iPhone แปด Plus ไอ้ใช้ iPhone นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดานะแต่มันเก่าเกินไปเพราะว่ามันเป็นมือสองที่แบบเพื่อนใช้จนเบื่อและแม่ซื้อใหม่ให้มาเอ้าเธอก็ได้ อันอันนี้สงมาจากเพื่อนแต่ว่ามันไม่สามารถอัปเดต iOS ใหม่ได้แล้วคือก็คือใช้งาน Canvas โหลดก็ไม่ได้และเธอก็ไม่มีเงินที่จะซื้อเครื่องใหม่ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีเน็ตบ้าน ไม่มีอะไรเลย นั่นแหละครับเธอจึงส่งข้อความไปหาคุณสมบัติบุญงามอนงค์ หนูขอยืมเท็แท็บเล็ตหน่อยได้ไหมคะหนูจะใช้เรียน คุณสมบัติ ซึ่งเป็นมูลนิธิแล้วก็ได้รับการ ช่วยเหลือแล้วก็มีการส่งเสริมจากหลายๆกลุ่มหลายๆด้านก็มีแท็บเล็ต Galaxy Tab เอ เก้า อยู่พอดีโฆษณา Galaxy Samsung จะเข้าก็ไม่ว่านะครับ <laughs> เขา จะให้ไปเลยก็ได้ เพราะว่ามีคนน่ะบริจาคมาอยู่แล้วแต่ที่น่าสนใจมากกว่าก็คือเขาเลือกให้ยืมเพราะเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้จบอยู่แค่การส่งของ เขาอยากจะผูก ความสัมพันธ์เอาไว้เพื่อดูแลติดตามและให้กำลังใจเด็กคนนี้ต่อไปมันไม่ใช่แค่การให้ของแต่มันคือการบอกว่าเธอ มีคนเห็นเรื่องราวของเธออยู่นะ และเธอไม่ได้อยู่เพียงลำพัง <sighs> เรื่องแบบนี้ไม่ได้มีแค่ในข่าวนะมันเกิดขึ้นทุกวันกับเด็กนับพันนับหมื่นคนทั่วประเทศ เรื่องจริงที่แสนจะเศร้า แต่ทุกคนต้องผ่านมันไปให้ได้ ที่ต้องต่อสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกอย่างทำทุกวิธีการเพื่อเรียนแล้วก็ต่อสู้เพื่อแค่มีสิ่งของที่ควรจะเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตเท่านั้น แต่มันต้องต่อสู้เรียกว่าแทบจะสุดชีวิตทุกเรื่อง ไม่ใช่เพราะพวกเขาขี้เกียจแต่เพราะว่าโครงสร้างสังคมของเรา มันยังไม่สามารถที่จะโอบรับพวกเขาให้ได้เพียงพอ ทุนกยศก็ต้องทำเรื่องก็ยังไม่ได้อ้าวอันนี้มันก็ต้องตามความเหมาะสมก่อนหลัง แล้วเธอก็อยากจะไปทำงานพาร์ทไทม์แต่ติดปัญหาต่ออีกมอเตอร์ไซค์ที่จะต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ก็ไม่มี บางคนก็บอกแหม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 จะต้องใช้มอเตอร์ไซค์ปัญหาที่เธอมีอยู่มันก็คือหอพักกับสถานที่พาร์ทไทม์ที่เธอไปทำงานไปไปสอบไปสัมภาษณ์เนี่ยมันได้เนี่ยมันอยู่ไกลเอาอยู่ไกลก็ต้องมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ ค่าเช่าหอก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นกันต่อไปถึงไปแชร์กับเพื่อนๆแล้วมันก็ต้องช่วยเขาใช่ไหมครับและอุปกรณ์การเรียนกลับกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ใหญ่ที่สุดแทบจะเอาชีวิตไม่รอดซะงั้น ถามจริงๆครับจะมีใครไหวไหมถ้าชีวิตต้องเอาตัวรอดขนาดนี้ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด หลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันมีคนที่ลำบากกว่านี้ก็มีก็จริงอยู่ครับอันนี้เป็นหนึ่งเคสในอีกหลายๆร้อยหลายๆพันเคส ทั้งที่คุณภาพชีวิตเท่ากันแบบนี้ลำบากแบบนี้หรืออาจจะต่ำต้อยกว่านี้ แต่ทุกอย่างมันคือบททดสอบจากธรรมชาติหรือจากพระเจ้าก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะมีความเชื่อถือใครผ่านมันไปได้ก็จะเข้มแข็ง ใครผ่านมันไปไม่ได้ก็จะเข้าสู่วังวนเป็นปัญหาให้กับตัวเองคนใกล้ชิดและสังคมในที่สุดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเยียวยาของสังคมมูลนิธิต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือแต่มันเป็นการช่วยเหลือที่ปลายเหตุแต่มูลนิธิต่างๆเขาก็ เรียกว่าทำมาได้แค่นี้แล้วมีอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามูลนิธิต่างๆเนี่ย ก็ต้องทำเรื่องทำโครงการเนี่ย จากเอกชนแล้วก็จากรัฐบาลซึ่งเงินเยียวยาต่างๆที่มูลนิธิทำโครงการเข้าไปนี้ถ้าเกิดรัฐบาลบริหารงานให้ดีบริหารงานให้เป็นขอความช่วยเหลือจากเอกชนอย่างเรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างนะมันไม่ต้องมาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันจะสามารถเอาไปสนับสนุนที่ต้นเหตุได้ดีกว่านี้ครับแล้วสังคมก็ต้องหันมาตั้งคำถามว่าถ้าทุกคนเข้าถึงสวัสดิการของชีวิตที่มองเห็นปัญหาอย่างเข้าใจ แล้วแก้มันตั้งแต่ต้นน้ำประเทศคงได้เด็กที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีคุณภาพประชากรที่สูงกว่านี้จริงไหมครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงแต่มันก็ยังมีข่าวดีอยู่ในเรื่องราวแบบนี้ในโลกที่เต็มไปด้วยช่องว่างยังมีคนธรรมดาที่พร้อมจะหยิบแท็บเล็ตเครื่องนึงส่งต่อให้เด็กคนคนหนึ่งได้อยู่และนั่นแหละครับอาจเปลี่ยนทั้งเส้นทางชีวิตของเธอไปตลอดจากผู้รับ เธอก็จะกลับมาเป็นผู้ให้ในอนาคตไม่ใช่เพราะแท็บเล็ตมันดีแค่ไหนแต่เพราะว่าเธอ ได้รู้ว่ายังมีคนที่เชื่อว่าเธอจะไปได้ไกลกว่านี้คำถามของวันนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเราช่วยใครได้มากแค่ไหนแต่เรามองเห็นเด็กที่กำลังพยายามอย่างเงียบๆแล้วหรือยังมีเด็กแบบนี้อยู่อีกกี่คนถ้า เราเห็นเราจะเลือกทำอะไรเพื่อนๆลองมาแชร์ความคิดเห็นกันดูนะครับว่ารอบตัวเรามีคนแบบนี้แล้วเราพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาหรือไม่หรือบางครั้งมีคนพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือแล้วมันก็ไปเจอโอละพ่อเป็นคนที่มาหลอกลวงต้มตุ๋นแล้วใครจะเป็นสื่อกลางตรงนี้อย่างได้ดีและมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพถ้าไม่ใช่รัฐบาลมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าเรื่องราวต่อไปนี้เป็นยังไงและถ้าเกิดชอบเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถจะส่งข้อมูลเรื่องราวแบบนี้มาแลกเปลี่ยนกันหรือว่าเออจะให้รวบรวมมาเล่าเรื่องราวของชีวิตของแต่ละคนคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้นะครับเรามาช่วยกันถ่ายทอดช่วยกันส่งเสริมช่วยกันแบ่งปันแล้วก็ช่วยกันหาทางออกให้กับสังคมนะครับแล้วทุกเรื่องทุกราวเราจะเอามาถ่ายทอดแล้วก็เผยแพร่เอามาเป็นวิธีคิดให้กับคนอื่นเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคน ถ้าชอบแบบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับเพื่อจะได้ แลกเปลี่ยนกันแล้วก็ได้รู้ข่าวสารบ้านเมืองใหม่ๆอย่างทันท่วงทีในมุมมองของลุงศักดิ์แล้วถ้าอยากจะแลกเปลี่ยนกันมากกว่านี้เราจะมีไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่าแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ